อยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ GR200R เนาะ วันนี้ผมจะมาลองขี่ GR200R นะ เขาว่าบอกมันสูงกว่า ZX25R แต่วันนี้ผมจะให้น้องมาร์คเป็นคนขี่ตัว ZX25R ของเรานะครับ นี่ครับน้องมาร์คเจ้าของ GR200R นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาคันนี้ไปเทโค้งหน่อย <laughs> นี่ <laughs> แล้วพี่ก็ซัดหมดปอกเลยนะ <laughs> น้องมาร์คเคยขี่รถของเรานะครับ แต่ยังไม่เคย อะไรล่ะโอขี่แล้วตอนเปลี่ยนท่อก็ขี่แล้วนี่หว่า ตัวนั้นมันลั่นกว่านี้เนาะ <laughs> ลั่นมาก ตัวนี้ นี่ น้ำมันก็จะหมดอีกแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมมาลองขี่ GR200R นะครับ น้องบอกว่าน้องไปแฟดกล่องมาใหม่ <laughs> บอก CBR 500บอมแม่ง ไปอุ้ยอุ้ยเอ้ยมันแรงเลยเนี่ย ปล่อยคากันเบาๆอ่ะ มันพุ่งว่ะ โอ้ยรถมันแรงยังวะ โอ้แบบสุดๆจริงๆ ไปน้องมาไปแล้วไปเล่นโค้งสักหน่อย เอาลูกไปไม่มีshifter ไปครับ เตรียมเทโค้ง นี่ โอ้โหคนขี่มาก็เยอะ โอ้สวัสดีวัยรุ่น โอ้วันนี้ทำไมวัยรุ่นเยอะจังเลยวะ หมดปอกแล้วนะครับเนี่ย อัดหมดปอกเลย โอ้เดี๋ยวท่อดังเราใจดีวะ มาตาม <laughs> ตามกันอยู่ไหม โอเคจะขี่ไม่เยอะหรอกครับ มันดีป่ะ โอเคเดี๋ยวเรากลับรถแค่นี้พอละ มันมือละ โอ้แต่ไม่เบรกหน้าหนึบดีจังเลยวะ ไป กลับไปกินน้ำกัน <laughs> โอ้รถเราอย่างหล่อ โอ้มีแต่จะพุ่งจะยกอย่างเดียวเลยเนี่ย ให้น้องมาร์คนำดีกว่าโอ้โห สูบเดียวมันก็ท้อมันดีว่ะ ท้อมันจัดจ้านดี ขี่มันมือเหมือนกันเลยท่อมันดังดี โอ้วัยรุ่นอยากเยอะ โอ้ย ไบเกอร์สายเกือบแตะ มาแล้วบ้า ไปพูดไป ครับ เนี่ย <laughs> จังมันเลยว่ะ โอเคเนี่ยคลิปนี้ฝากติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ครับ